มาจ้า กินบักขามน้อยนำยายจ้ะ ยายล้างแล้วเด้อค่ะเด้อ ซื้อมะขามเล็กนี่ 20 บาทค่ะ คุยพริกเกลือจ้ะ มาค่ะมา จานละ 20 บาทจ้ะ เอาจานเดียว เขาเจ้าขายสามจาน 50 พริกเกลือเผ็ดๆ จ้ะพี่น้อง เนาะ มาค่ะ มาเติมวิตามินซีนำยายติ๋วจ้ะ พี่น้อง ล้างใส่กระจาดสะเด็ดน้ำไว้จ้ะ มาเด้อ มาเด้อ ยายติ๋วฮู้เด้นี่ มีคนน้ำลายไหลนำจ้ะ ลงจากไลฟ์ยูทูบมากินเลยจ้ะ ความเปรี้ยวบ่ปรานีไผเด้อค่ะเด้อ กับความเผ็ด แต่แม่ติ๋วมักจ้ะ พุ้นน่ะ คุย ตำใส่อีปูกะแซ่บ กินกับข้าวเด้อแม่ติ๋ว ตำเผ็ดๆ ใส่อีปู ปูดองก็ได้ ปูดิบก็ได้ ใส่ผักกะแยง แซ่บมาก มา แม่ติ๋วก็จะกินอ้างจัก 3 นาทีจ้ะ 3-4 นาที พอได้จักคลิปหนึ่งกินบักส้ม พาพี่น้องกินส้ม เทิงเจ้าของอยากพร้อม ท่านอิ่มแล้วก็จะบ่กิน ก็จะจบคลิปจ้ะ มีคนอยากกินนำยายติ๋วนี่ พุ้นน่ะ พี่น้อง แซ่บแซ่บ ยังบ่ฮู้ว่าอิ่มจ้ะ เยอะอยู่นะ 20 บาทเนี่ย คุ้มค่าอยู่นะคะ มาเด้อ มาเติมวิตามินซีเข้าร่างกายนำแม่ติ๋วจ้ะพี่น้องจ้า อยากกินสองสามมื้อละ ยายเพิ่นบ่พ้อ เพิ่นไปตลาด มื้อนี้เพิ่นพ้อ เพิ่นซื้อมาให้ น้ำพริกกะปิก็อร่อยนะ ทำน้ำพริกมะขาม โขลกใส่กะปิแล้วก็ไปผัด สุดยอด ผัดใส่กุ้ง ทำเป็นน้ำพริกมะขาม มาจ้ะ แซ่บ อันนี้มันอยากเด้อจ้ะ อยากก็เลยได้คลิปนำ <laughs> บ่แม่นว่าเอามากินโชว์เด้อจ้ะ อยากอีหลี แม่นบ่แม่ติ๋วกิน บ่แม่นว่า โอ้ย จะมากินนั่นกินนี่ กินอันนี้กินอยากจ้ะ 5 นาทีอะ ยังบ่อิ่มเด้อ จะกินต่ออยู่ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย เลิฟๆ ทุกคนจ้า